สวัสดีครับ ซีของอีสานร้อยแปดพันเก้า พี่น้องทุกๆท่านครับมื้อนี้ พามาเบิ่งอาศรมฤาษีเณรครับ ครับไปเบิ่งนำกันไปเบิ่งอ่างน้ำมนต์นำกันนะครับ สิได้เลขตัวใดเด็ดๆงวดที่แล้วก็เข้าครับ เข้าเกือบทุกงวดครับ เบิ่งนำกันครับว่าสิได้ตัวใด ไปเฮ็ดบุญนำกันครับ
เราก็เดี๋ยวก็ใส่อย่างนั้นนะคะ เราก็อธิษฐานนะคะแม่ก็ใส่อย่างนี้นะคะไม่ใส่อย่างนี้บางทีตัวเลขมันจะไปเข้าเราจะหักนะ บางคนที่มองใส่เนี้ยสูงนะตัวเลขมันเอียงหักได้ ไม่ใช่ที่บอกคืออะไรกล้องวงจรมันมีอาจารย์เขาจะดูบอกเราถ้าคือคน
ตามอยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่ค่ะถ้าเกิดคนทำตัวเลขหักเราจะโดนดุหาว่าไม่ดูแล จ้ะไว้ตรงนั้นลูกไว้ตรงนั้นเลยจ้ะ จุดธูปเลยลูก
ตกแต่งใหม่ครับ โล่ง
จบนะจบแล้วอ่านว่าลืมมหามุนีพรหมเทพวามหาสวาโหมแล้วเอ่ยชื่อนามสกุลนะจ๊ะอยากได้ขอชื่อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 4กับ6 1 4 6 5 7 8 5กับ7เกาะกันครับ อันนั้น746คุ้มหนึ่ง อันนี้164ครับ นี่57 8อยู่ตัวเดียวครับ นี่แหละครับเลขก็สิจับกลุ่มประมาณนี้ล่ะ พี่น้อง
อ่างนี้เหรอคะพี่
เลือกจับเลือก
อ่างนี้เหรอคะที่
คัดเอาครับ
ลงทุนคะ
ครับ อันนี้แหละครับ นี่เป็น1เกาะกันอยู่147อันนั้น57อันนั้น8ครับ
57ออกยากอ่ะ ทะเบียนรถหนูไม่ออกสักที
ไม่แน่ครับ งวดนี้ให้ เกาะ2ตัว